ดูหัวปลีแม่บ้านกับมีด อันนี้มีดอันเล็กนะคะ ดูหัวปลี จิ๋วมาก ข่านะคะ ใส่นิดนึงเนาะ พอมันเป็นเครื่องในไก่ เครื่องในไก่ ข่าค่ะ ใส่นิดนึงเนาะ เพราะเครื่องในไก่อะแม่บ้านกลัวมันเหม็นคาวเนาะ เราก็สมุนไพรอะไรมีก็ใส่ไปแล้วกันค่ะ แต่ใส่เยอะไม่ได้มันจะปลาปลาเนาะ พอละ เอาแค่นี้ค่ะค่ะ ใส่ลงไปในเครื่องปั่นเลยค่ะ แม่บ้านอย่างเรา ตำคงไม่รอดค่ะ ตะไคร้ก็แข็งแล้วเนาะ ไหวไหมเนี่ย ได้อยู่ พอ หอมแดง แสบตา แสบตาหอมแดง น้ำจะแช่หัวปลีนะคะ แม่บ้านจะใส่มะนาวไปซีกหนึ่งนะคะ หัวปลีจะได้ไม่ดำเนาะ นะคะ บีบมะนาวลงไปเลย แช่ไว้ น้ำเย็นนะคะ <laughs> หัวปลี หัวปลีมันจิ๋วมากเลยอะ มันตลกมากเลย เอาซะแก่เชียว นะคะ น่าจะกินได้อยู่มั้ง ไม่ว่าว่า แม่บ้านว่า <laughs> น่าจะกินได้อยู่มั้ง เดี๋ยวมาลองดูค่ะ นี่ค่ะ ปลีเขาก็จะไม่ดำนะคะเพื่อนๆเขาก็จะขาว ไปเดี๋ยวเรามาล้างเครื่องในไก่กัน อันนี้เป็นตับนะคะเพื่อนๆตับไก่ อันนี้เป็นกึ๋นค่ะ เสียงพ่อบ้านทำความสะอาดบ้านโคตรดังเลยค่ะ You can talk เลย <laughs> เดี๋ยวเราจะมาปรุงกันนะคะ อันนี้แม่บ้านโยนพริกลงไปแล้วนะคะ อันนี้เป็นเป็นพริกขี้หนูสวนที่แม่บ้านมีในช่องฟิตนะคะ จริงๆแล้วมันก็จะเผ็ดไปแต่ว่ามันมีแค่พริกอันนี้ค่ะ ก็เลยใส่ เอาความเผ็ดไปดับคาวนิดนึงนะคะเพื่อนๆ อันนี้แม่บ้านก็จะใส่ใบแมงลักนะคะ จะเอารวมๆกันลงไปเลยนะคะ เอาง่ายๆเลย ตัดลงไป ใบมะกรูดก็ เดี๋ยวใส่แยกดีกว่าเนาะ ใบมะกรูดใส่ตอนห่อดีกว่าค่ะ เดี๋ยวเอาใบแมงลักไว้ใส่แต่งหน้านิดนึงค่ะ อันนี้ก็จะใส่หอมที่หั่นลงไป หอมอันนี้ไม่ต้องตกใจนะคะ เพื่อนๆมันยุบลงไปแล้วมันเหลือนิดเดียวเองนะคะ <laughs> แต่ที่ตกใจคือ กระมังมันเล็กไปไหมอะ <laughs> อันนี้ก็ที่แม่บ้านใส่ทุกอย่างรวมกันนะคะ ตะไคร้ หอมแดง กระเทียม ข่านิดนึงนะคะ แล้วก็ข้าวสารนะคะ เอาไปปั่นรวมกันค่ะ หอมหอมแม่บ้านนี่กินเนื้อที่จริงๆเลยค่ะ มันต้นใหญ่เนาะ แล้วมันก็มีแต่มันกลวงอ่ะ มันกินเนื้อที่ค่ะ ต่อไปเป็นปลาร้านะคะ ห่อหมกนี่ขาดปลาร้าไม่ได้ แม่บ้านขอคนก่อนดีกว่าก่อนที่แบบน้ำปลาร้ามันจะกระเด็นนะคะเพื่อนๆ คนเบาๆนะคะ เพราะว่าตับมันจะเละ ใส่ทีเดียวแล้วก็เอามือคนดีกว่า เนี่ยค่ะ ต่อไปก็เป็นปลาร้านะคะ ห่อหมกต้องหนักปลาร้านะคะ ปลาร้าต้องนำ ปลาร้าอันนี้ก็ค่อนข้างเค็มนิดนึงนะคะ เพื่อนๆ เดี๋ยวแม่บ้านพอก่อนดีกว่า แล้วก็ใส่ แม่บ้านจะใส่ผงปรุงรสนะคะ ใครไม่ชอบไม่ใส่นะคะ ผงปรุงรส พอละ แม่บ้านไม่ใส่น้ำปลานะคะ แค่นี้ก็น่าจะ น่าจะเค็มละ เป็นเมนูที่พ่อบ้านแบบ ไม่ใช่พ่อบ้านค่ะฝรั่งทุกคนต้องแบบ ไม่ชิมนะขอบาย เพราะปกติเขาไม่กินเครื่องในกันเนาะฝรั่ง เนี่ยค่ะ แม่บ้านจะบีบบีบหอมให้มันนิ่มนิดนึงค่ะเพราะว่ามันกินเนื้อที่โอ้โหคุยว่าแล้วเชียว บีบหอมให้นิ่มก่อนค่ะกินเนื้อที่เกิน นี่ค่ะ แล้วก็คนนะคะทีเนี้ย เยอะอยู่นะมันจะเค็มพอไหมเนี่ย นี่ค่ะหัวปลี เห็นไหมคะหัวปลีไม่ดำเลย แช่น้ำมะนาว เดี๋ยวจะน้ำเยอะเกินบีบออกค่ะ อยากกินอันนั้นเนาะ หมี่กะทิอ่ะหัวปลีแบบนี้ค่ะเดี๋ยววันหลังถ้าแม่บ้านได้ไปอ๋อไม่ได้ไปง่ายดอกไม่มีตลาดให้ไปแล้ว ลืมลืมลืมอยู่ในช่วง โรคระบาดอยู่แม่บ้านลืมตัวค่ะ อย่าบอกว่าหมกไก่ใส่หัวปลีเลยใส่หอมดีกว่า นะคะ mix mix ให้เข้ากัน อันนี้ก็รวมไปเลยดีกว่าเนาะ ใส่ตะไคร้ด้วยนะคะตะไคร้อันนี้ใส่ให้หอมนะคะเพื่อนๆ เครื่องในไก่ด้วยความที่แบบเขามีกลิ่นเฉพาะตัวเนาะ เราก็เลยต้องใส่ สมุนไพรเยอะๆค่ะเขาจะได้แบบกลบกลิ่น หูหอมนะอย่าว่าไม่หอมนะ อันนี้เป็นผักหวานบ้านแม่บ้านเก็บมานิดหน่อยก็ใส่ลงไป เสร็จแล้วค่ะ หอมนะเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆได้กลิ่นนี่ หอมอีหลีอุ้ยแช่ข้าวเหนียวแล้วด้วย เย็นนี้จะจ้ำห่อหมกค่ะ ไป พอละ ห่อค่ะห่อปฏิบัติการห่อ เราจะใช้ฟอยล์ด้วยนะคะ เอาห่อใหญ่ๆเลยค่ะ แล้วก็ใส่ใบตองลงไปด้วยนะคะ ใบตองที่เรามีอันน้อยนิดของเราก็ไม่น้อยเท่าไหร่แต่มันไม่งามค่ะ นี่ พอแล้วนะ ผักหายไปไหนหมดมีแต่ไก่ มามาใบมะกรูดก็มา มันใหญ่ไปไหมเนี่ย เอาพริกมาด้วยพริกพริก ใส่อันนี้ลงไป ใบแมงลักอีกค่ะ ไหวไหมเนี่ย เล็กไปปะ <laughs> ถ้าเล็กไปเดี๋ยวน้ำมันจะไหลออกค่ะ นี่ <laughs> อ่ะแค่นี้แหละค่ะนี่ แบบนี้แหละ <laughs> เอาไปนึ่งเลย ใส่ซึ้งไว้ค่ะ อันแรกค่ะ เดี๋ยวกลัวน้ำมันไหลออกอะแม่บ้านทำห่อใหญ่ไปไหมอะ เดี๋ยวทำเล็กกว่านี้นิดนึงค่ะ ทำเล็กๆสวยๆหน่อยเหรอ <laughs> ท่าทางจริงจังมากเลยห่อหมกวันนี้อุ้ย ตับไตไส้พุง มีหัวใจแอบมาด้วยค่ะ เอาผักมาผักอยู่ไหนผักผักไม่มีผักเลย น่าจะได้สัก โอ้ยมันก็ใหญ่ไปห้าหมกเนาะ ห่อหมกห่อหมก ห่อหมกเมืองนอกก็ประมาณนี้แหละค่ะ นี่ มีใบตองก็ดีแล้วนะ ผักชีเอ้ยผัก อีตู่โผล่ขึ้นมาค่ะ นี่ ก็ ขยุมขยุมไว้ ไม่ให้มันไหลออกมาน้ำซอสมันค่ะ อืม เนี่ยค่ะก็จะห่อแบบนี้แหละค่ะห่ออุยุอายะไปแบบนี้แหละจนเสร็จนี่ค่ะ ยังไม่รู้จะสุกหรือยัง เดี๋ยวมาลุ้นกันค่ะ สุกแล้วค่ะเพื่อนๆอย่างหอมเลยดู น่ากินอยู่นะ <laughs> เดี๋ยวแม่บ้านจะชิม มีแต่ไก่ค่ะหัวปลีหาไม่เจอเลยดู อือหือหอมมาก โอ้สุดยอด ชิมก่อนนะคะ อืม อร่อย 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 เดี๋ยวรอข้าวเหนียวก่อนค่ะกำลังนึ่งอยู่ เหนียวใส่ข้างล่างค่ะ นี่ไก่อยู่ข้างบนสุกละ ไก่สุกละ ข้าวเหนียวก็สุกละ ใช้ได้ใช้ได้ นี่ เดี๋ยวก็เก็บ เก็บใส่ช่องฟรีซเอาไว้กินเอามาฮีทกินเวลาอยากกินค่ะ หอมใบตองด้วยนะคะ เพราะว่าแม่บ้านมีใบตองอยู่ข้างล่างเนาะอู้สนใจไหมคะเพื่อนๆมาค่ะ คนละหมกสองหมก <laughs> ไปแล้วนะคะเพื่อนๆ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ ร้อน ร้อนโอ้โหข้าวเหนียวค่ะ เสร็จแล้วข้าวเหนียวก็สุกแล้วค่ะ